กดให้ดูนะฮะ กดถัดเข้าถัดออกตรงนี้เลยนะครับ มันจะ ขึ้นคำว่า Open นะครับ ก็คือออกนี่ แผ่น write แผ่นก๊อปทั่วไปนะครับ เล่นได้หมดนี่ เดี๋ยวลองแผ่นลายๆแบบนี้นะเนี่ย ยกเว้นแผ่นเสียอย่างเดียวไม่เล่นที่สำคัญอ่านไวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ วี ซี ดี จะเป็นแบบนี้สมัยก่อนนะฮะ ยุค เก้าสิบ คงเข้าใจนะครับ หนังหนึ่งเรื่องจะมีสองแผ่นแบบนี้นะฮะ เราก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่แผ่น วี ซี ดี นะครับ แผ่นแท้แผ่นก๊อปแผ่น write เล่นได้ทุกแผ่นแน่นอน นะครับ นี่เดี๋ยวผมใส่กดเข้านะครับนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเอาไปเล่นแผ่นที่เก็บสะสมไว้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก นะครับ ทุกท่านได้ของตรงปกตามนี้แน่นอนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop วันนี้มาทดสอบเครื่องเล่น ดี วี ดี หนึ่งสามแปดเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ความคมชัดสูงดูฮะ ความละเอียดภาพสูงนะฮะตัวนี้ เล่นได้ทุกแผ่นนะครับ เป็นหัวอ่านแก้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ให้ชมด้านหลังนิดนึงนะครับ ช่องด้านหลังจะมี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แถมไปให้นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟมีแถมไปให้นะครับ ที่สำคัญตัวนี้สามารถใช้ไฟได้สองระบบนะครับ ไฟบ้านและไฟแบตเตอรี่นะครับ ช่อง สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบสัญญาณ เอ วี สำหรับทีวีรุ่นเก่าก็สามารถต่อใช้งานได้นะครับ สินค้าตัวนี้ได้รับมอกเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญผมมีรับประกันให้ถึงหนึ่งปีนะครับ เป็นสินค้าล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นๆที่ผมขายไปนะครับ รีวิวตัวไหนไปขายหมดทุกรุ่นนะครับ มีช่อง ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์ด้วยนะครับ ฟังเพลง เอ็ม พี สาม ได้นะครับ มีหน้าจอแสดงผลนะครับแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มปิดเปิดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดเข้าถัดออกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะฮะ กดถัดเข้าถัดออกตรงนี้เลยนะครับ มันจะ ขึ้นคำว่า Open นะครับ ก็คือออกนี่ แผ่น write แผ่นก๊อปทั่วไปนะครับ เล่นได้หมดนี่ เดี๋ยวลองแผ่นลายๆแบบนี้นะเนี่ย ยกเว้นแผ่นเสียอย่างเดียวไม่เล่นที่สำคัญอ่านไวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับในหนึ่งชุดของเขานะครับ ก็จะมีรีโมทคอนโทรลพร้อมสาย เอ วี ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถไปต่อใช้งานได้ทั้งทีวีรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับสำหรับนักสะสมไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็นี่นะฮะ ขึ้นแล้วเล่นไวนะครับ ตัวนี้ทีวี เจ็ดสิบห้า นิ้วเลยนะครับ ภาพยังไม่แตกเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปต่อ ยี่สิบสี่ สามสิบสอง ห้าสิบ นิ้ว สี่สิบ นิ้วอะไรนะครับ ก็รับประกันเลยนะครับ ถ้า นะครับเป็น แผ่น ดี วี ดี นะครับ ความคมชัดจะได้เท่านี้เลยนะครับผม แล้วระบบเสียงตัวนี้เป็นระบบเสียง สองจุดหนึ่ง นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ เราสามารถเร่งที่รีโมทของเครื่องเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผมยังไม่ได้ใส่ถ่าน นะครับ เราสามารถกดปรับเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันต่างๆที่รีโมทได้เลยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็แผ่น วี ซี ดี นี่ วี ซี ดี จะเป็นแบบนี้สมัยก่อนนะฮะยุค เก้าสิบ คงเข้าใจนะครับ หนังหนึ่งเรื่องจะมีสองแผ่นแบบนี้นะฮะเราก็สามารถเล่นได้นะครับนี่แผ่น วี ซี ดี นะครับแผ่นแท้แผ่นก๊อปแผ่นไลท์เล่นได้ทุกแผ่นแน่นอน นะครับนี่เดี๋ยวผมใส่กดเข้านะครับ รอครู่เดียวครับใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเอาไปเล่นแผ่นที่เก็บสะสมไว้นะครับก็สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก นะครับทุกท่านได้ของตรงปกตามนี้แน่นอนนะครับ แล้วถ้ากรณีสินค้ามีปัญหาลูกค้าสามารถส่งเคลมนะครับกับผมได้โดยตรงเลยนะครับติดต่อมาที่เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอดนะครับ ในเวลางานนะครับ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับติดต่อได้ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เอ็ม แอล หนึ่งสามแปดเก้า นะครับกล่องแพ็กเกจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะห่อเป็นพลาสติกใสไปนะครับกันกระแทกนะครับก็สามารถมองได้จากภายนอกเลยนะครับหรือท่านใดกลัวสินค้าไม่ตรงปกสั่งกับผมสามารถแกะดูสินค้าก่อนได้นะครับตัวนี้ถ้าถูกใจก็รับไว้ได้เลยนะครับก็รับประกันให้ถึงหนึ่งปีสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับนี่มาแล้ว